สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอทีมงาน พี่น้องบ้านกุนบุญเนาะค่ะเพิ่นลงแขกดำนากันนะป้อม มาสวัสดีครับ <laughs> เอา เร็วๆอีลุงอะไรเสือสีน้ำตาลน่ะ
มันเยอะว่าเป็นนะ
เดี๋ยวบ่เป็นละเบิ่งจะคนมานี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองเก้าสิบแปด ดูดูผู้บ่าวเสือเนื้อขัดกระอย่างพร้อมได้เอาไส้หอยไส้ปูเมื่อกินแรงเนาะเนาะเสือเนาะ เป็นทุกอย่างนะ อย่าเอาลงเลิกไรเด้อมันมีฮืนเด้อ น้ำหลายนะนาทุ่งนี้น้ำมันเป็นน้ำบุงเนาะค่ะเดี๋ยวเฮาก็สิขึ้นไปข้างบนเมื่อนี่ แดดฮ้อนนะคะ ทุ่งนาหลวงของเฮา สูบน้ำอ้อบ่อันนั้นนะหรือสูบลงไปเฮอเตอร์ บ่ เออ มาดามซอยในเด้อ อันนี้ได้สะ ปักไว้เออปักกะปัก <laughs> พ่อเดียวอยู่บกานั่น กาไม่พอนะนี่ เพื่อพแนกยายกาน่ะ กาไม่พอพี่ บ่ปะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวเขาสิถามหาละเก้าโมงยังมาหอนหนาอยู่ อันนี้เสร็จแล้ว เข้าไปเลยอันนี้นะเข้างานบ่กคหกบ่ โอ้ป้อมดำหน้าไว้ใช่ปะ <laughs> นาของเฮายังบ่มีน้ำนะเดี๋ยวฝนมาสุดนาเฮาก็สิดำ อันนี้มาสองสามมือน้ำไหลอยู่แล้วนี่แห้งไปแล้ว ถ้าเกิดมันแดดนะคะสามมือนี่น้ำบ้านเฮาก็แห้งเบิด ถ้านาไผ่มีน้ำเขาก็เริ่มดำใช่แล้วนะคะ เพราะเฮานี่ยังบ่พีน้ำ เอามาขึ้นรถขึ้นรถ
ชอบใช้เลย
เอาไปน้ำซื้อๆนี่ เออ
ขึ้นมามา
ไม่ต้องขึ้นหมาไม่ขึ้น โอ้จนเบิดตาแล้วบอกกาน่ะ
ยังบ่หมด
ฮะอันนี้ข้าวอะไรตรงนี้นะ อันนี้ข้าวอะไร
ข้าวกาก
บอด
ยุ่ม
เบิง อันนี้นะกันแดดนะคะ เป็นร่มของไผ่ของมันนะอันร่มอันนี้อันละจักบาท
ร้อยสามสิบ
ไปเมามาเป็นมัดเลยบอก
แล้วของไฟของมันไปเมามาเป็นมัดนั่นแหละก็มาเคลียร์เดียวเป็นพันกว่า
บอก
เออ
หานเธอแน่อันนึง <laughs> ค่ะ โลกานะคนมัดกับมัด คนมัดจะคน สองคน
ห้าคนได้ละ
เออ โอ้นางตั้งลูก ลูกง่ายอยู่บ่เฮ้ย
ง่าย วานนี้ยังว่าให้กิน ต้องหาขนมซะก่อน
โอ้ยเดี๋ยวค่อยกินนะอยากได้แต่ค่าค่ายน่ะน่ะ
เอาขนมมาแจกกูแน่
มันนี่บ่ได้เอายังมาเอาแต่ใจมา
เช้าลำนะบอ
ยัง
ยังมีเหลบางอีกข้างๆฮะ
ยังมันดินห้าวโคบโคบอยู่
เขาก็สูบน้ำใช้อันนี้ หัวใจพอ
ป้าพระเจ้าอยู่ไหนล่ะคะ
พระเจ้าก็พูดแต่พูดแล้ว
หน้าห้วยปะกางดำแหละ
ยัง
เน่ถ้าน้ำหมดนี่เดี๋ยวพายุก็มา
ลวดลูดมาใช้
เออเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวถือลอตเตอรี่ก็ยังละลูดเบิดนี่ละบ้านบุญก็มาเบิดทีมนี่ล่ะ <laughs>
ต่อไปเด้อที่ซื้อลอตเตอรี่นี่
ฮะ มื้อนี้น่ะ บ่ สี่สิบก็สี่สิบแล้วเนาะ รวมทั้งดำทั้งโลกบ่ ป้าหากางามเถอะค่ะหากางามงาม มันมันเป็นมันเป็นดินหยังดินทรายบ่ ดินหน้าบ่ ปูหากางามเถอะนะ ดูป้าแล้วยกมานะ ตอกมาตอกมาเลยนะสงสัยทีมงานรอแล้วล่ะอยู่ข้างล่างข้างบน ค่ะ แดดแห้งนะคะมื้อนี้แดดแห้งร้อนแห้ง โอ้ยเหลือแค่ให้เดียวเองตอนบ่ายก็ดำแป๊บเดียวก็ได้กลับบ้านแล้วนี่
พามวยอยู่แล้ว
เออก็ให้เดียวหนึ่ง
เฮาก็กังอยู่แล้ววันนี้กะ
บ่ เอาหัวปากกางต่อแล้วบัดนี้นะ
เออ
ปูดได้การ
เอาอยู่อยู่ใครอยู่ไหน
มื้อนี้สี่สิบคนนะว่า
ทำเฮาคนเก่ง
เพิ่นน่ะคนหลายนะคะเขาเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเข้าสามัคคีก่อนกับบ้านเฮาเดี๋ยวไปเบิ่งบ้านเฮากัน <laughs> ค่ะ ไปกันเด้อ ไปเอาแห้งเขาก็เครื่องมือ เดี๋ยวก็จะได้ดังของป้าสั้น ไม่ได้เอาขนมมานำเลยนะไม่ได้กินอย่างหรอกเดี๋ยววันหลังค่อยกิน ค่ะ พูดของเราสีดำทางพูดน่ะนะ คันแดดสามมือนี่น้ำสีแห้งเลยนะคะ มองลงไปทางพูดนะ มะคอนี่สุกหรือยังเนาะ ค่ะ บรรยากาศบ้านเฮา บ้านติดบ้านอยู่ตีนเขานะคะบ้านเฮาอยู่กลางหุบเขาเลย ไปทางใดก็สิชนแต่เขาตลอดเลยนะ โอ้ยจูได้เพอ <laughs> ดูปนกพัฒนาขนาดก้อนสีดำนะ ดำมือละปะ น้ำมาก็เนาะ จะเบรกไปก่อนแล้ว ค่ะ แดดแห้ง มองลงไปทางทางนู้น อันนี้ดับเมื่อวานนี่บอกลูกของไผ่ อ๋อ คนไหนเขาเฮ็ดห้องนู่นอันนี้ก็คือประดับเอาซะอันนี้ เอาลูกบ่มีห่ม จะได้ซื้อห่มมาให้ตะหมกแล้วมันแดด มันบ่ไหว ค่ะ โน่นกำลังดูเดือดอยู่นะคะ ค่ะคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้เนอะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ